สายันสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การ cast เกม Slender Man ในภาคใหม่นะครับ เย้ หลังจากภาคก่อนเราวิ่งกันเข้าไปในป่าเพื่อหากระดาษครับ ภาคนี้เราจะเข้ามาในอาคารแห่งหนึ่งนะครับ เพื่อมาหากระดาษอีกเช่นเคยนะครับอ๋อในชื่อภาคที่ว่า Sanatorium นะครับ เย้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็ก่อนที่เราจะเล่นกันนะครับ ก็ต้องที่ผมได้ เกมนี้มาเล่นก็คือไปดูคลิปของคุณ HEART ROCKER นะครับ ที่ได้ cast ไว้แล้วรู้สึกว่า โอ้โห น่าสนใจ น่าสนุกดีมากๆ ผมก็เลยแบบ แล้วแถมคุณ HEART ROCKER ได้ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ผมทำให้ผมสามารถดาวน์โหลดได้ง่ายแล้วแบบโอ้เอามาเล่นได้เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณ HEART ROCKER ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ ชิ้นไหนกันครับชิ้นไหนกันครับ เดี๋ยวมาเล่นครับ ให้ผมพูดจบก่อนครับ ก็ ก็ถือว่าการเล่นการ cast คลิปนี้ก็คือเป็นการขอบคุณคุณ HEART ROCKER ไปในตัวเลยนะครับ ก็ผมได้ไปศึกษามาแล้วครับสำหรับภาคนี้ นอกจากเราต้องเก็บกระดาษแปดแผ่นแล้วนะครับ แล้วใช่ว่าเราจะชนะเลยนะครับพอเก็บเสร็จนะครับ เราต้องวิ่งกลับมาจุดนี้ครับ เพื่อออกไปจากอาคารครับ ถึงจะจบครับเนี่ยแหละครับความยากของภาคนี้สุดยอดมากๆเลย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ดูจากภาคนี้นะครับ บรรยากาศรอบข้างจะค่อนข้างแบบซอฟต์ลงกับภาคก่อนนะครับเพราะภาคก่อนอยู่ในป่ามืดมาก มองเห็นอะไรยากมาก ภาคนี้จะเน้นไปที่ตัวของคุณ Slender Man นะครับ ได้มีประโยชน์ให้มีความน่ากลัวมากขึ้นนะครับ ซึ่งดูจากคุณคลิปของคุณ Hard Rocker แล้วก็ Hardcore โดยไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าหนุกหนานหนุกหนานตึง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  แต่ผมก็สงสัยตั้งแต่ภาคก่อนแล้วนะครับว่า ทำไมผมต้องมาหากระดาษแปดแผ่นวะ ไม่เข้าใจจุดนี้มากๆเลยอ่ะ การที่จริงคือ หากระดาษแปดแผ่นไปส่งอาจารย์เหรอ อาจารย์ที่ไหนจะให้มาเก็บกระดาษแปดแผ่นแบบนี้วะ ได้กระดาษแผ่นที่หนึ่งแล้วนะครับ มีอะไรเราไหมไม่มีเยี่ยมไปเลย หรือว่าเราหรือว่าเป็นครูอังคณาที่เป็นข่าวอยู่ในช่วงหนึ่งหรือเปล่า ไม่น่าใช่ โอ้โห ถ้า ต้องส่งกระดาษไปให้ครูอังคณาเนี่ยสงสัยผมต้องพิมพ์จุดใน Facebook แล้วให้มันดึงออกจากกลุ่มเพื่อน ไม่ก็กูจุดเฉยๆเพื่อนไงอย่าไปล้อเลียนเขาไง หรือว่าโยโยอ๋อก็ไม่ได้ก็ไปล้อเลียนเขาอีกไหมไม่ได้ เรามาเล่นเกมกันดีกว่าอย่าพลาดพิงใครคนอื่นมากมาย มา เราก็ได้กระดาษหนึ่งแผ่นมาแล้วนะครับ แผ่นแรกก็สำหรับ แผ่นหนึ่งกับแผ่นสองนะครับ เปอร์เซ็นต์การเจอก็จะ น้อยลงครับ เอ้ยเชี่ยไม่น้อยแล้วโอ้โหเต็มเต็มเลย โอ้แผ่นแรกมึงก็เล่นกูเล่นหรือเนี่ย อ้าวเจอกระดาษแผ่นที่สองแล้วครับ วิ่งสู่ท้องฟ้าอันไกลโพ้น อ้าวมีร้านขายของด้วยนะครับ น่าจะเป็นตึก พาณิชย์อะไรสักอย่างนะครับ เอ๊ะผมกลับมาทางเดิมหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกว่าอันนี้จะหลงทั้งที่ว่าเป็นทางอาคารนะครับไม่ได้ในป่าเหมือนภาคก่อนก็ยังหลงง่ายนะครับผมว่า เงียบมากครับ พอเดี๋ยวผมว่าถ้าเก็บแผ่นที่สามอีกต้องมี sound เหมือนภาคก่อนแน่ๆเลย พอมี sound ปุ๊บความสยอง double ดิ้งเลยครับอ้าวเราเจอแล้วครับคนดังของเรานะครับ แม่คนจังหวัดขอนแก่นนะครับคนดังของเราสิงโตเดอะสตาร์ไม่ใช่แล้ว เย้ ดีใจเจอสิงโต เย้พี่กัฟอะไรเจนเนี่ยกัฟโอ้ยโดดไม่ได้ด้วย ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะ เอา เจอกระดาษแผ่นที่สามแล้วครับโดยบังเอิญ โอ้โอ้เห็นแล้วครับมันอยู่กับสิงโตเดอะสตาร์ครับโอ้มันแฟนคลับเดอะสตาร์แล้วเนี่ย โอ้ยชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วครับกูจะไปทางไหนดีเนี่ย โอ้ยวิ่งก็แบบไม่ต่างจากเดินเลย แต่ผมจำได้ว่าห้องน้ำมันมีกระดาษแผ่นหนึ่ง มีจริงด้วย โอ้นี่สี่แผ่นแล้วครับสี่แผ่นแล้วโกยเลยครับทีนี้โอ้ยเชี่ยเชี่ยกูกลับเข้าไปกูกลับเข้าไปกูอยากเข้าห้องน้ำกูอยากเข้าห้องน้ำ โอ้มึงดักโอ้ตะกี้กูเห็นเบรกแดนเบรกแดน moonwalk โชว์เลยมึงไม่ต้อง moonwalk โชว์กู ผมอยากเข้าไปสำรวจห้องมากเลย หันหลังไปดูไหมครับปิดไฟครับ ไม่เจอใครครับ นี่มันเป็นห้องที่เราเก็บกระดาษแผ่นแรกนี่หว่า มอง หากระดาษครับ เอ๊ะเหมือนผมเดินวนเว้ย โอ้ยพอซาวมาเดินวนเลยทีนี้ มันเบรกแดนมัน moonwalk โชว์ moonwalk มาหาครับ เมื่อกี้นี่ตกใจมากออกจากห้องน้ำโอ้มึงดักของห้องหน้าห้องน้ำเลยคิดโอ้ยโอ้ยกูเต็มเต็มอีกแล้วครับท่าน มึงไม่ต้องเหนื่อยตอนนี้ได้ไหมกูโดนแน่เลยเนี่ย อย่า moonwalk ไม่ต้อง moonwalk โชว์ผมนะครับผมไม่ได้เป็นแฟนไมเคิลแจ็คสันอย่ายุ่งกับผมครับพี่เป็นแฟนสิงโตเดอะสตาร์ไปติดตามกับพี่สิงโตไปครับอย่ายุ่งกับผมผมไม่เกี่ยว โยโย่เฮ้ยไม่ได้ข่มความกลัวลงเลย เหมือนผมเดินวนเลย ครั้งก่อนเรามาจากทางนั้น เราจะลองไปทางนี้ดูนะครับ อยากเชิญคุณริวจิตสัมผัสมาแบบมาสัมผัสที่นี่จริงๆให้รู้ว่าอือหือ เราพบแรงดันวิญญาณอยู่ข้างหน้าครับไม่ต้องพบหรอกครับเห็นเลยครับเต็มตาเลยเนี่ย อ้าว กลับมาเจอพี่สิงโตเดอะสตาร์ในข้างเดิมอีกมันจะอยู่กับพี่สิงโตไหมวะเนี่ย ผมเก็บได้สี่แผ่นนะครับถือว่าทำลายสถิติของภาคเก่าเลยภาคเก่าผมเก็บได้สามแผ่นเอง มาเดี๋ยวก็เจอแล้ววะ สี่แผ่นผมก็พอใจแล้วล่ะ เก่งจริงมาสิ เอานี่ห้องน้ำโอ้ยไปไม่ได้มันเบรกแดนมาแล้วครับโอ้โหพี่ moonwalk มาหาผมเลย ดักหน้าห้องน้ำอยู่วะเฮ้ยอย่าดักนะเว้ยไม่มีทางไปแล้วนะเว้ย เดินไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้เดินไปเรื่อยแล้วครับเป็นการเดินไปเรื่อยแล้วครับ โอ้โหผมกดวิ่งตลอดเหนื่อยซะแล้ว เหนื่อยซะแล้วเหนื่อยซะแล้ว กลับมาหาพี่สิงโตเดอะสตาร์อีกครั้งหนึ่งครับ เราพี่สิงโตครับช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยมันไล่ผมอ่ะ อุ้ยเชี่ยเห็นเต็มๆเลยแค่เหลียงตามึงยังตึ้งใส่กูเลยเนี่ย เฮ้ยนี่จับผมไม่ได้ง่ายหรอกเหมือนคลิปก่อนผมเก่งในการหนีมาก เก่งจริงอย่า moonwalk ดักสิวะ อ่าเรากลับมาทางเดิมแล้วนะครับ อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย ก็ไม่ใช่ทางเดิมหรอวะ โอ้ย สาวนี่ขนลุกทั้งตัวแล้วเนี่ย เก่งจริง moonwalk อัดกูเลยสิ เอ๊ะ ผมเก็บกระดาษแผ่นนี้ยังวะ เก็บแล้วนี่หว่า เอ๊ะรู้สึกว่า อุ้ยเต็มเต็มขนาดปิดไฟเต็มเต็มโอ้มันมูนวอล์กไล่หลังมาแล้ว โอ้ยโอ้ยหาเรื่องแต๊ะๆเลยอัว กลับมาห้องน้ำอีกแล้ว ผมหลงทางแล้ว อิบอายแล้วครับผมหลงทางครับ เอ๊ กลับมาพี่สิงโตอีกแล้ว เราหันไปดูอีกรอบไหมครับว่ามันยังอยู่ไหมโอ้มันยังอยู่ด้วยครับ ตามติดนี่ไม่ใช่ Academy Fantasia นะเฟ้ย จะตามหาอะไรวะ ผมเดินทางใหญ่มากไปละ เราเข้าแล้วเราก็ออกครับ สงสัยต้องต้องเช็คทุกห้องซะแล้วสิ มันไม่อยู่แล้วฮะ เออเลิกตามก็ดีเหมือนกัน ตุ๊ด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 เฮ้ยไม่ได้กินผมง่ายหรอกครับ อีหายครับผมวงวนด้วยเนี่ย โอ้ยแย่แล้วครับแย่แล้วครับไฟครับ ไม่เจอครับโอ้สุดยอดมาก รู้สึกมันจะเหนื่อยที่จะตามหาผมแล้วนะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมเริ่มเดินวนแล้วผมก็ยังงงกับตัวเองว่าผมเดินวนอะไรนักหนา เฮ้ยเชี่ยเฮ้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 ยไม่อยากมองหน้ามันไม่อยากมองหน้า บ้าเอ้ย จ้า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 สวัสดีครับ โอ้ยไอใส่สูทเลยได้สี่แผ่นครับ ผมทำได้แค่สี่แผ่นแม่ต้องขอโทษด้วยนะครับก็ขอบคุณในการรับชมนะครับนะคลิปนี้ก็ทำเป็นการขอบคุณคุณ Hard Rocker ด้วยนะครับไว้ณที่นี้ด้วยเจอกันต่อไปครั้งหน้าครับสวัสดีครับ